สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งทุ่งนาตอนค่ำๆ เนี่ยครับ มื้อนี้กำลังสิทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีแสงปานใดครับ นี่ใส่ไฟแฟลชโทรศัพท์ มื้อนี้ได้ปลามาครับผม ได้ปลามาปล่อยในนาข้าว เอามาเป็นผู้ช่วยดูแลต้นข้าว มีปลานิลสามถุงครับ 300 กว่าโตพุ้นล่ะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนอีกสองถุง แถมปลาไนหนึ่งถุงครับ ปลาไนสีส้มๆ ครับ ก็รวมๆ ก็ถุงละ 100 กว่าครับ 100 กว่าโต เดี๋ยวสิแกะจักหน่อยครับพี่น้อง สิมาปล่อยปลาครับมื้อนี้ ตอนค่ำๆ เสียงเขียดฮ้อง ฟังเสียงเขียด ฟังเสียงกบครับ เป็นหม่องตกกล้าไว้ครับ หม่องตกกล้าที่ประมาณ 2 งานครับ หม่องนี้เป็นหม่องตกกล้า แล้วก็เป็นหม่องปล่อยแหนแดง <laughs> ข้าวตอนนี้ก็น้ำเลยครับพี่น้อง น้ำกับข้าวใกล้ท่วมกันแล้ว <laughs> ก็เลยเอาปลามาครับ มาน้ำหลาย ปลามา สิเอาปลามาลงครับบัดนี้ ปลาก็ตัวใหญ่แข็งแรงดีครับพี่น้อง แล้วสิแกะถุงออกให้เบิ่งจักคราวครับพี่น้อง ครับผม บัดนี้ก็ได้แกะถุงออกเรียบร้อยครับ ถึงหกถุงแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนครับ นี่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนที่ว่าตัวขาวๆ ใหญ่ขึ้นนี่ครับ ปลาตะเพียน โอ้ ส่ำนิ้วก้อยพอดีครับ หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง ถุงหนึ่งนี่ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติโดยที่ว่าสิใส่ฟางครับ ฟางกองไว้นะครับ ฟางกองเฮ็ดเป็นแซนด์วิชเนี่ยครับ ปลานิล ปลานิลจิตรลดาครับ พันธุ์พระราชทานจิตรลดา ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ตัวปลานิล แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ตัวปลานิล ตัวบักใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ครับ เพิ่นก็ว่าประมาณตัวละบาท แต่ว่ามันก็ใหญ่ ถือว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่เป็นปลาไนถุงแถมครับ นี่ถุงแถมเป็นปลาไน ที่แรกไปถามเพิ่นว่ามันปลาลูกคอกครับ นี่ปลาไนออกตัวแดงๆ จักหน่อยนี่พี่น้อง ปลานิลสิหลายเนี่ยครับ ปลานิลสิประมาณสามถุง ปรับอากาศ ปรับน้ำจักหน่อยครับ ปรับสภาพน้ำ จุ่มไว้ในน้ำธรรมดา ปกติก่อนครับ จักหน่อย จั่งสิปล่อยออกจากถุง เป็นใหม่ๆ สดๆ อยู่ครับ ดิ้นดีดี ใส่ออกซิเจนให้มาอย่างดีครับพี่น้อง มีโตปลาใหญ่ๆ โตว่าตกโตละบาท เป็นฟาร์มปลาในโตจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นของผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ร้อยเอ็ดติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ สิคอมเมนต์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวสิบอกหม่องไปเอาครับ อยู่ในเมืองเลย ผู้ใดอยู่ใกล้ในเมืองร้อยเอ็ด ปลา ครับผม ก็ได้เวลาสิปล่อยแล้วครับ พักไปโดนเติบแล้วเนาะ ไปเด้อ สู่ธรรมชาติ รอดทุกตัวเด้อ ไปดูแลต้นข้าวพี่น้อง มันกำลังออกจากถุง ตามป่าขอนพี่น้องเอ้ย หลาย สิได้มาเก็บถุงอีกเทื่อหนึ่งครับ ปล่อยไปก่อน <laughs> หม่องนี้แหละครับที่เป็นหม่องปล่อย เป็นหม่องปล่อยปลาดุกครับ ปล่อยปลาดุกจุดหนึ่ง ปล่อยปลากลางคืนครับ ปล่อยปลาดุก ปล่อยทั้งปล่อยแหนแดง พร้อมกัน ไป ถึงยุงก็หลายครับพี่น้อง โอ้ย ปลาตะเพียนมันได้ครับ ปลาตะเพียน ตัวบ่ค่อยใหญ่ได้หลาย เลี้ยงแซนด์วิชใส่ ไอ้หยังก็ใส่ฟาง ใส่ปลานิลครับ ใส่ฟาง ใส่ขี้งัวครับ หมักไว้ แล้วก็เอาแหนแดงเพาะแหนแดงมาเลี้ยงครับ ก็เป็นอยู่กับไฮ่นา อยู่กับธรรมชาติ คันมันล้นไฮ่นาหรือไปน้ำล้นไฮ่นาหรือจั่งใดก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ถือว่าปล่อยปลาคืนสู่ระบบธรรมชาติ สู่ธรรมชาติครับผม ปลาชุดนี้กันถ้าเฮาบ่เอามาเลี้ยง เอาไปเลี้ยงไปขาย สิมาอยู่กับท่งกับท่า เป็นปลาพันธุ์ ปลาธรรมชาติ ฝนตกน้ำไหลก็ปล่อยไปครับ ตามธรรมชาติเลย บ่ได้หวังผลอิหยังมากมายครับพี่น้อง ไป พี่น้อง โอ้ ส่องสาบลาบเลย แหนแดง <laughs> แหนแดงที่ปล่อยไว้ คิวปลาในครับ บัดนี้มึงพี่น้อง ปลาใน ปลาในก็หลายคือกันครับ ปลายังบ่ทันไปไสอยู่เลยครับพี่น้อง ไปเลยน้ำคงนี่งามดีครับ ปลาใน ปลาเผือก งามงามงาม <laughs> สีเผือกสีทองนะพี่น้อง ไป ถุงนี้แถมด้วยครับนี่ <laughs> นี่ก็เป็นปลาตะเพียนครับ บัดนี้ ถุงสุดท้าย สำหรับล็อตนี้ปล่อยประมาณส่ำนี้แหละครับ ปล่อยหนาแน่นหลายปลาก็สิบ่ค่อยใหญ่ ปล่อยไปสู่ธรรมชาติเด้อ ใหญ่ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ จนกว่าสิได้เกี่ยวข้าว น้ำก็สิบก คันน้ำท่วมน้ำลวดกันแท้ ปล่อยไปครับ สู่ทุ่งกุลากว้างไกลเป็นแนวเป็นพันธุ์ปลาครับผม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มาปล่อยปลาในนาข้าวให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ครับ เบิ่งเลี้ยงปลานี่แหละครับ ปีนี้เบิ่งปลายังเลี้ยงคนเดียวครับนี่ ก็สิได้หาอาหารมาให้เพิ่น เพิ่นบ่ทันไป ติดอยู่ในถุงก็ยังยังอยู่ <laughs> ก็สิได้เก็บถุง ได้เปิดเบิ่งแต่ละถุงแล้วครับ บัดนี้ว่ามีติดบ่ <laughs> มาเต็มฝั่งเลยพี่น้อง บ่ทันไปไสมาไสอยู่ <laughs> แล่นลุ่มๆ ลุ่มๆ เลยนำแสงไฟพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายครับ เข้าบ้านกันเด้อครับพี่น้อง มาเด้อนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับเด้อ เกษตรพอเพียง เกษตรอินทรีย์ ทำนาอินทรีย์นี่ครับ ตอนนี้บนเมืองน้ำค้างครับพี่น้อง น้ำค้าง น้ำค้างบนใบข้าว ปล่อยปลา ดูแลต้นข้าวครับ กำจัดศัตรูของข้าว พวกแมง พวกหนอน พวกอิหยังเนี่ยครับ น้ำปิ่นๆ มันสิปลาสิซอยเฮาดูแลเป็นอย่างดีเลยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ